เวลามาเราก็เมตตาเขา เราไม่มาทำร้ายเขา แต่เราปฏิบัติธรรมเราก็อุทิศบุญกุศลที่มีให้เขาไปนะ เมื่อ เขาได้บุญแล้วก็ไม่มารบกวนเรานั่นแหละก็เหมือนคนไม่มีเงินมีทองนั่นแหละชาวโลกเรานี่ไหม ไม่มีเงินมีทองพอเราเอาเงินเอาทองเข้าไป เขาก็ได้เงินเขาดีอกดีใจเนี่ยมันก็เหมือนคนไม่มีกินแล้วอาหารไม่ไปกินเขาก็ดีอกดีใจเนี่ย เขาก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณของของเราเนี่ยทีนะ แล้วเขาจะมาทำร้ายเราทำไมล่ะ เราคิดดูดินี่แหละ ในโลก ของวิญญาณและโลกแห่งสังขาร นั่นนี่โลกแห่งวิญญาณเมื่อเขาได้รับบุญกุศลจากเรานั้น จะมาทำร้ายเราทำไมล่ะ ลองคิดดูดิ มันโยมเนี่ยถ้ามีเงินไปให้คนเขาไม่มีตังค์นะเขาจะยกมือไหว้โยมแล้วจะขอบคุณขอบคุณเห็นไหม ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ไม่ใช่เขามาทุบตีเราไหมล่ะ คนเขามีไม่มีอาหารกินแล้วอาหารให้เขากินเนี่ย แล้วเขาจะมาทำร้ายเราไหมล่ะ เขาจะด่าเราไหมล่ะ นี่ให้คิดอย่างนี้ให้เราเป็นบุญเป็นกุศล นี่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ไม่ว่าสถานที่นั้น หรือสิ่งที่ทั้งหลายนั่นนะภูตผีปีศาจไม่ทำร้ายแน่นอน ให้เชื่อมั่นนี่เชื่อมั่นในคุณงามความดี เพราะเราไปดีเราไม่ไปทำร้ายใคร เราไม่ไปรังแกใครไม่กดขี่เหใครนะ ไม่ใช่เวทมนต์คนคาถาไม่ได้หรอกอันนั้น นะ ใช้เวทมนต์คาถาเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกแม้แต่เราก็ยังไม่ชอบนะ มนุษย์เราก็ไม่ชอบนะ และวิญญาณทั้งหลายก็จะชอบยังไง ใช้เวทมนต์คาถาบังคับกัน ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละเขาอยู่บ้านดีเราไปไล่เขาหนีจากบ้านนี่นะเห็นว่าเขาเป็นคนทุกข์คนยากคนจน ข่มเหงรังแกจะยึดที่เขานี่ มันก็ต้องต่อสู้กันสินะ
มีก็มีภาษากันนะครับ
ไม่กูก็มึงแหละมันตายไปข้างหนึ่งนะ นี่มนุษย์เรานั่นถ้าเราไปด้วยเมตตานี่ใครก็จะมาทำร้ายเรา บอกเออนี่ ขอพักบ้านคุณด้วยนะ ขอแต่สักครั้งค้างคืนสักคืนหนึ่ง ขอสถานที่ก็พักผ่อนนี่เมื่อเรามานี่ เราจะมาพักคืนค้างคืนจะมาปฏิบัติ ทำละกิเลส จะมานั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ใช่ไหม เราไม่ทำลายเขาเนี่ยขอสถานที่แล้วก็ พักผ่อนเนี่ยเราสวดมนต์พระแทนที่เขาจะโกรธเคืองเราก็ แจกไปมาสวดมนต์กับเราแล้วก็นั่งภาวนากับเรา แล้วก็ยังได้บุญอีกนะ แถมเศษอาหารถ้าฉันกินแล้วตอนเช้าเราจะแบ่งอาหารการกินเขาอีกนะ นี่แหละใครจะมาทำลายเราลองคิดดูดิ มีโลกแห่งวิญญาณด้วยกัน เขาติดอยู่มานานแล้วเดี๋ยว เราก็ช่วยเขานี่แหละเขาเรียกว่าเมตตาซึ่งกันและกัน ที่มี วิญญาณที่ไม่มีสังขารวิญญาณที่ไม่มีสังขารถึงกลอง เนี่ย เราก็ช่วยไปนี่แหละนี่นี่เป็นเกิดบุญเกิดกุศลนี้ เขาไม่มีกินนี่เลยที่เรามาเนี่ยเราก็ให้ สมไออาหารการกินเสบียง เมื่อกินเสร็จแล้วเนี่ยมันในหมู่บ้านคนเขามาทำบุญกับเราก็อาหารที่เราเสร็จที่เหลือยกให้เขาไปนะ ไปที่ไหนยังเมื่อเช้าก็เหมือนกันเห็นไหมยกอาหารเขา เมื่อวานเนี่ยวานยกอาหารเขาเขาก็ดีอกดีใจ เนี่ย เขาจะบอกให้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมาอยู่นะ เห็นไหม ดีไหมล่ะ
ดีเหมือนกัน
คิดดูอย่าไปกลัว ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ
เดี๋ยวคาถาเมตตานั่นดีแล้ว
อ่า
บทเมตตา บทนี้บทเมตตานี่แหละได้
อย่าไปใช้เวทมนต์มนต์คาถาเราเราชอบไหมล่ะ หืม เขามาบังคับเราเราชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบครับ
แน่มันก็ต้องต่อสู้กันแหละนะ อ่าเห็นไหมล่ะ นั่นแหละหลวงพ่อถึงมันจะไปกลัวเพราะเรามีเมตตาในหัวใจเราแล้วนะ อยู่เถอะอยู่กันไหนแล้ว ดูได้ทั้งนั้นแหละ นี่เป็นอย่างนั้น นี่วิธีนะ
มีบ้าง
มีนี่คือเขาเรียกใช้อิทธิฤทธิ์ปราบคนพาลไม่ได้เป็น นะไม่ใช่คาถานะ นี่เขาเรียกอิทธิฤทธิ์นะ นี่เพ่งใจเลยเนี่ยนะมันเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยนะ นั่นเขาเรียกอิทธิฤทธิ์ฝึกได้ นะ นี่เขาเรียกใช้อิทธิฤทธิ์ปราบคนพาล มันไม่ฟัง มันจะบาปกรรม พระเทศมันก็ไม่ฟังพระสวดมนต์มันก็ไม่ฟังกินเหล้า ร้องรำทำเพลง เห็นมันโยมนี่ว่าเนี่ยนะเจ้าพ่อเขากินเหล้าอยู่เนี่ยแล้วมาสวดมนต์อยู่นี่ นี่สร้างกรรมนะ มันหาว่าเป็นคนทรงเจ้านั่นแหละในพวกนี้มัน นะ มันดีไหมอะไรอย่างนี้ มันดีไหม เขาทำความเพียรเขาทำความดีนั่นเนี่ยตัวเองเป็นอยู่บนนู่นร้องเพลงต้มต้มแล้วสวดมนต์เนี่ยไอ้ลูกน้องมันจะคือดังจะดังอยู่เนี่ยยังไง มันใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่พวกอสุรกายเหรอ อืมไม่ใช่พวกคนพาลนะ มันจะเป็นมนุษย์ยังไงเป็นคนพาลนั่นเอง นั่นแหละ แล้วอยู่ที่ไหนใครจะชอบมันล่ะที่นี่มันก็มีแต่พวกพาลเหมือนกันชอบมีแต่อสุรกายมันชอบกัน เห็นไหมนี่แหละเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ตายอย่างนี้นะ สมมติว่าสวดคาถาชินบัญชรเนี่ยเขาเราก็ขับไล่ภูตผีปีศาจจะสวดทำไม ไปไล่เขาไปทำไมเขามาทำอะไรให้เราถึงจะไปไล่เขา เขามาหลอกมาหลอนแล้วก็มาทำร้ายเราเหรอ
หวยไม่ได้
พระหงส์ไล่ไหมครับ
ก็ให้นะ
ก็แล้วพระหงส์พระเจ้าชนะมาร ทั้งแปด
ครับ
นี่ พระเจ้าชนะมารแล้วทั้งแปดแล้วนะ ไม่ได้ไล่นะ
อ๋อ
อืมนะ
บาทด้วยผม
ถ้าเราพระเจ้าชนะมารทั้งแปด แล้ว มงคลชัยคาถา แล้วให้พรไปนะ
มันไม่ทันรู้เพื่อน
แต่เราจะไปสวดทำไม เมื่อใจมันมีบุญกุศลและใจมีพรแล้วนะ
สมมันเลยเพื่อน
เห็นไหมพระเจ้านั่งตรัสรู้ธรรมเอาคาถาบทใดจะไปปราบ มันไม่มีหรอกคาถานะ แม้แต่หลวงพ่อจะเคยทูลถามพระเจ้านะ ถามมันถามแบบโง่เลยนะ ถามว่านี่ข้าพระองค์ มีคาถาบทใดบ้างจะตัดกิเลสนะ พระเจ้าก็แย้มออกมานะ ยิ้มปลายยิ้มออกมาเออ มันไม่มีหรอกคาถาตรงนี้ เพราะเธอคิดขึ้นเองเจ้าคาถาบทใดล่ะคาถาบทไหนก็ใจเธอคิดขึ้นมาเองแล้วจะอะไรไปปราบใจเธอล่ะ นั่น
อืม
นะลองคิดดูดิโอ้นี่คนมันบ้าเรียนตำรับตำราเรียนวิชาอาคม นั่นอยู่ที่ใจเรา คาถาไม่มีหรอกเพราะใจมันคิดคาถาขึ้นมาเอง นั่นนะ อย่างที่เราคิดอะไรทำอะไรก็ใจมันคิดขึ้นมา ทุกอย่างใจมันคิดมาก่อนนะ นั่นท่านถึงว่าให้มีสติรู้กับใจ ขอให้มีเป็นคนมีเมตตามีหัวใจนั่น นั่นท่านเลยท่านเลยเรียกว่าเมตตาบารมี มันมีในใจมนุษย์ไหมถ้าไม่มีเมตตาบารมีก็ไม่ใช่มนุษย์ คล้ายสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยจะบอกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ได้ยังไง เพราะจะมีเมตไม่มีเมตตา นั่น นี่ลองคิดดูสินะ
หลวงพ่อครับ
เรื่องของมัน
อืม
ที่หลวงพ่อไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ภาพท่านเหมือนตามรูปวาดเลยครับ
โอ้นี่ไม่มีเหมือนหรอกเรื่องที่จริงนะ
ครับ
เมื่อบรรลุธรรมแล้วไม่เหมือนหรอก แต่ถ้าเขารูปยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ละธาตุขันธ์เออเหมือน แต่ท่านิพพานแล้วไม่มีเหมือนละจะหาอะไรเหมือนไม่มีหรอก ไม่มีหรอกในโลกไหนก็ไม่มีเหมือน นิพพานไปแล้ว นี่ จิตมันสะอาดหลุดพ้นไปแล้วนั่นมองเห็นโอ้โห พ่อโอ้นี่เลยตัวพระพุทธเจ้านี่เลยพระอรหันต์ เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนั่นเป็นพุทธเจ้าด้วยกันทั้งหมดเลย นั่นแหละมองเห็นแล้วก็มีแต่นะมันบอกไม่ถูกเลยนะ มันไม่มีอะไรเหมือนในโลกมนุษย์ในโลกอินพรหมทั้งหลายนี่ ดาวทั้งหลายนี่
ที่เห็นบางวัดว่าปูองค์ปฐมอยู่ยังไงครับ
อืม อืม
ปูปูองค์ปฐม
อืมก็มนุษย์มันสร้างขึ้นมา
อ๋อครับ
มันสมมุติขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าหน้าตาเห็นไหม บางสร้างรูปขึ้นมาแล้วตั้งชื่อ องค์ปฐมญาณองค์เทศนาองค์ปรินิพพานปางปางห้ามญาติ โอ้ยมันคิดเอากัน
เนี่ยอย่างคิดหาหัว
นะ
หลังนั้น
พระพุทธเจ้าองค์แรกเป็นปู่องค์ปฐมว่างั้น
อืม อืม มันไม่มันไม่จะพูดกันนะเราก็ไม่จะพูดกันเพราะเขาไม่เห็นนี่
ครับ
ถ้าเห็นแล้วนี่แหละ ไม่พูดนะอาตมาก็พูดไม่ได้หรอกเพราะ เพราะผมที่เขาทำก็เขียนหนังสือธรรมตราก็เล่ากันมาเฉยๆนี่ นั่นแหละเพราะมันยังไม่เห็นพุทธเจ้านะ มันไม่เห็นธรรมเห็นพุทธเจ้าอย่างไง
ครับ
ถ้าเห็นธรรมก็เห็นพุทธเจ้านั่นแหละหน้าตาพุทธเจ้าเป็นยังไงครับ นั่นแหละ คนหน้าตาอย่างนั้นหน้าตาอย่างนี้ รูปร่างลักษณะอย่างนั้นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ นี่ก็ทำกันหล่อกันก็หล่ออะไรหล่อไอ้ทองแดงมั่งทองเหลืองมั่ง อืม นี่ก็มาหล่ออิฐมั่งหล่อปูนหล่อทรายมั่งนะ แล้วก็คนมนุษย์ หล่อขึ้นมา ตามภาพตามที่เขาหล่อนิยมกันมานิยมทำกันมานั่นแหละ อืม นั่นเป็นอย่างนี้ เพราะมันไม่เห็นนี่นะก็ทำหานี่เขาก็ทำหา
ให้เราก็นำให้รับ
ทำหาคิดหาคิดรูปหน้าตาอย่างนั้นร่างจะเป็นอย่างนั้น หน้าตาจะเป็นอย่างนั้นรูปร่างจะเป็นอย่างนั้นอืมคิดกันเอา